และหนึ่งเรื่องใกล้ตัวที่เรารับประทานทุกวันค่ะก็คือข้าว ในครั้งนี้นะคะสสส.กับมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทยกับเครือข่าย จัดเทศกาลข้าวใหม่ มีข้าวมากถึง 50 สายพันธุ์มาร่วมแสดงในงานค่ะ แล้วก็ให้เราร่วมชิมด้วยนะคะ ที่สำคัญก็คือเป็นข้าวใหม่พื้นเมืองจากทั่วประเทศค่ะ ข้าวใหม่ 50 สายพันธุ์พื้นเมืองจากทั่วประเทศนำไปจัดแสดงให้คนเมืองได้สัมผัสรสชาติความอร่อยของข้าวไทย ผ่านเทศกาลข้าวใหม่ปี 2565 ในตอนจากต้นทางหลังสู้ฟ้าหน้าสู้ดิน ถึงข้าวใหม่กรุ่นกลิ่นในจาน ที่รวมเรื่องราวความหลากหลายของพันธุกรรมข้าว ตั้งแต่เมล็ดข้าว ข้าวเปลือกข้าวสารจนถึงข้าวสุก เพื่อตอกย้ำให้เห็นความสำคัญของข้าวและชาวนา โดยเฉพาะข้าวพื้นบ้านของไทยที่เพาะปลูกตามแนวทางเกษตรอินทรีย์ที่มีความหลากหลายของสายพันธุ์ โภชนาการและรสชาติ โดยเทศกาลนี้เกิดจากความร่วมมือของมูลนิธิเกษตรกรรมยั่งยืนประเทศไทย โครงการสวนผักคนเมือง และสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ หรือสสส.
ผลผลิตที่ออกมาเนี่ยชาวนาก็จะมีความยินดีเหมือนกับเป็นการเฉลิมฉลองผลผลิตนะคะ แสดงว่า เขาจะมีความมั่นคงทางอาหาร คนกินข้าวน่าจะรับรู้ก็คือเรื่องความหลากหลายของพันธุ์ข้าวที่มีในประเทศไทยนะคะ เพราะงานนี้เรามีพันธุ์ข้าวประมาณ 50 สายพันธุ์นะคะ ก็เป็นเกษตรพื้นบ้านเกษตรที่ทำใน เป็นพันธุ์ข้าวที่อยู่ในชุมชนที่เราอาจจะไม่เคยได้ยินใช่ไหมเป็นข้าวพื้นบ้านนะคะ แล้วก็ที่คัดวันนี้ก็เป็น ข้าวที่ปลูกในระบบเกษตรอินทรีย์ค่ะ สายพันธุ์ข้าวก็มีโภชนาการที่แตกต่างกัน หรือมีอะมิโลสความแข็งนุ่ม ที่แตกต่างกันนะคะ แต่คนกินข้าวโดยส่วนใหญ่ก็อาจจะบางคนชอบข้าวที่ร่วนนะคะ ไม่ได้นิ่มมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางคนก็ชอบข้าวนิ่มก็สามารถเลือกได้ หากว่า ผู้บริโภคหรือว่าคนกินข้าวเนี่ยได้รู้จักความหลากหลายอันนี้เนี่ยก็จะมีส่วนในการหนุนช่วยชาวนานะคะ เพราะว่าชาวนาก็จะได้กลับไปปลูก แล้วก็ทำให้มันเป็นส่วนหนึ่งคือเป็นทั้งอาหารและเศรษฐกิจของชาวนาได้ด้วยนะคะ
ข้าวใหม่คือข้าวนาปีที่ปลูกในฤดูกาลเก็บเกี่ยวใหม่ๆ ระยะเวลาไม่เกิน 3-4 เดือน หุงแล้วจะมีกลิ่นหอมนุ่ม รสชาติแต่ละสายพันธุ์แตกต่างกันออกไป โดยช่วงเทศกาลข้าวใหม่ยังเป็นเวลาที่ชาวนาจะได้หยุดพักจากการทำนา และถือเป็นช่วงที่ชาวนามีความสุขมากที่สุด
คือถ้าข้าวใหม่เนี่ยมันต้องหมายถึงว่าข้าวที่ออกตามฤดูกาลเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นข้าวใหม่เนี่ยมันต้องเป็นข้าวพื้นบ้าน ซึ่งมันจะมีช่วงของเขา ซึ่งก็ประมาณสักพฤศจิกา ตั้งแต่ปลายตุลาเนาะข้าวเบาก็เกี่ยวปลายตุลาจนถึงประมาณสิ้นมกราเนี่ยก็จะหมดข้าวแล้วข้าวหนักเพราะฉะนั้นช่วงฤดูนี้เป็นช่วงฤดูข้าวใหม่ซึ่งมันมีประมาณ 3-4 เดือนเท่านั้นแหละไม่ได้มีทั้งปีมีเฉพาะปีละหนเดียว มันก็พิเศษไงเพราะฉะนั้นข้าวพื้นเมืองมันอร่อยอยู่แล้ว เขาไม่ได้เน้นผลผลิตเนาะ สองก็คือช่วงเวลาที่เหมาะสมเนี่ยข้าวมันจะหอมจะนิ่มนะแล้วมันจะอร่อยเขาก็เลยเอาเทศกาลข้าวใหม่เนี่ยมาเป็นตัวเริ่มเรื่องฉลองข้าวใหม่ที่มารวมตัวกันมากินข้าวใหม่มา รู้จักกันอะไรเนี่ยเนาะเพราะเป็นช่วงที่ชาวนาเขาว่างงานแล้วแต่เดิมเนาะพอเกี่ยวข้าวแล้วเขาก็ว่างงานไปถึงสงกรานต์นู่นเนี่ย เพราะช่วงนี้เป็นช่วงที่เขามีความสุข
กิจกรรมในงานมีทั้งให้ความรู้เรื่องพันธุ์ข้าวพื้นเมือง บางสายพันธุ์ได้หุงให้ชิมด้วย เช่น ข้าวพันธุ์หอมปทุม ข้าวหอมกระดังงา ข้าวหอมพวง ข้าวหอมช่อราตรี และข้าวที่นำมาเปิดตัวในงานนี้เป็นครั้งแรกคือ ข้าวชมนาทจากจังหวัดนครสวรรค์ กับข้าวเบายอดม่วงจากจังหวัดตรัง
ข้าวเบายอดม่วงของตรังนะครับนี่ชิมไปแล้วตื่นเต้นมาก เพราะว่ามันมีความเหนียวนุ่ม แล้วก็ผิวมันกรอบ ข้าวนี่พอผิวกรอบนี่มันเคี้ยวสนุกมากนะครับแล้วมันก็แบบว่ามีความหวานมันติดอยู่ในปาก อีกอันหนึ่งที่เขาจะเปิดตัววันนี้ก็คือ ชมนาทของนครสวรรค์ นี่ก็เช่นเดียวกันครับชมนาทนี่เป็นข้าวขาวนะครับ เท่าที่กินเมื่อกี้ ก็แข็งแข็ง แต่ว่ามีความมัน มีความฝาดปลายๆคือทิ้งรสฝาดไว้ในปากนะครับ แต่ว่าที่เด็ดมากก็คือว่าไม่รู้ใครตั้งชื่อชมนาทเพราะว่าหอมเหมือนดอกชมนาทจริง ๆ ก็เป็นทางเลือกครับจริงๆผู้บริโภคชาวไทยเนี่ยก็ควรจะได้รู้อะไรใหม่ๆ แปลกๆบ้าง เพราะว่า ตราบใดที่เรารู้สึกว่ามีทางเลือกมีรสอร่อยอื่น ๆ ที่เราควรจะได้รู้จักเนี่ยเราก็เหมือนกับว่ามีอำนาจในการเลือกบริโภคมากขึ้น
ภายในงานยังมีตลาดข้าวพื้นบ้านจากเกษตรกรทั่วประเทศนำข้าวพื้นถิ่นที่เก็บเกี่ยวใหม่ๆมาออกร้าน สินค้าเกษตรอินทรีย์จำนวนมาก ทั้งผักผลไม้ไข่ไก่และเนื้อสัตว์ เทศกาลข้าวใหม่ได้รับการสนับสนุนจากสสส.ซึ่งต้องการส่งเสริมความหลากหลายของพันธุ์ข้าว รักษาปรับปรุงพันธุ์ข้าว สืบสานวัฒนธรรมอาหารท้องถิ่น ให้ชาวนาสามารถสร้างอาหารที่ปลอดภัยและยั่งยืน รวมถึงสร้างระบบอาหารที่ดีต่อสุขภาพ ให้เข้าถึงประชาชนในทุกวัย สำหรับวันนี้สุขแบบไทยใจพอเพียงหมดเวลาแล้วนะคะ ศุกร์หน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะ บ่าย 3:30 นทางช่อง 5 กดหมายเลข 5 วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ